ลูกแขนดูไม่ค่อยมีแรง ทำไมถึงไม่เหมือนเด็กคนอื่น ลูกน้อยมีอาการแขนดูไม่ค่อยมีแรง ขยับช้าหรือดูไม่กระตือรือร้นในการใช้แขนเท่าเด็กคนอื่น ๆ ในวัยเดียวกัน บทความนี้จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับพัฒนาการการใช้แขนของทารก พัฒนาการที่ปกติและผิดปกติ รวมถึงคำแนะนำในการกระตุ้นพัฒนาการ และวิธีการนวดบำบัดอย่างถูกวิธี พัฒนาการการใช้แขนของทารก สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรรู้ การใช้แขนได้อย่างแข็งแรงและคล่องแคล่ว เป็นส่วนสำคัญของพัฒนาการเคลื่อนไหวของทารก ตั้งแต่การเอื้อมคว้า การจับสิ่งของ การพยุงตัว ไปจนถึงการคลานและการยืน ซึ่งล้วนเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการเรียนรู้และสำรวจสิ่งรอบตัว การพัฒนาการของกล้ามเนื้อแขนนั้น สัมพันธ์กับการทำงานของระบบประสาทและสมองด้วย พัฒนาการที่ปกติ โดยทั่วไปแล้ว ทารกจะมีพัฒนาการการใช้แขนเป็นไปตามช่วงวัยดังนี้ เด็กแรกเกิดถึง 1 เดือน ทารกจะกำมือส่วนใหญ่ และมีการเคลื่อนไหวแขนขาแบบสะท้อนกลับ เมื่อตกใจหรือได้ยินเสียงดัง อาจกระตุกแขนออกไปด้านข้าง เด็ก 2-3 เดือน ทารกจะเริ่มคลายกำมือบ่อยขึ้น สามารถใช้แขนปัดป่ายสิ่งของที่ห้อยอยู่ได้บ้าง แต่ยังไม่แม่นยำ อาจเริ่มยกแขนขึ้นมอง หรือดูดนิ้วได้ เด็ก 3-4 เดือน ทารกจะเริ่มควบคุมการเคลื่อนไหวของแขนได้ดีขึ้น สามารถเอื้อมมือไปคว้าของเล่นได้บ้าง แต่อาจยังพลาดเป้า และเริ่มนำมือทั้งสองข้างมาชนกันบริเวณกลางลำตัวได้ เด็ก 4-6 เดือน ทารกจะสามารถเอื้อมคว้าของเล่นได้อย่างแม่นยำมากขึ้น สามารถหยิบของเล่นส่งจากมือข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งได้ เริ่มใช้แขนยันตัวขึ้นเมื่อนอนคว่ำ เด็ก 6-9 เดือน ทารกจะสามารถใช้แขนเพื่อพยุงตัวขณะนั่ง หยิบของเล่น2ชิ้นในแต่ละมือได้ และอาจเริ่มใช้แขนในการคืบคลาน หรือดันตัวเองไปข้างหน้า เด็ก 9-12 เดือน ทารกจะใช้แขนได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้น ในการคลาน ดึงตัวเองขึ้นยืนเกาะ และเริ่มปล่อยของจากมือได้ตามต้องการ คำแนะนำ การพัฒนาการของเด็กแต่ละคนอาจมีจังหวะแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อย หากลูกของคุณแม่ขยับแขนได้บ้าง แต่ดูช้ากว่าคนอื่นเล็กน้อย อาจเป็นเรื่องปกติที่ยังไม่น่ากังวลมากนัก ตราบใดที่ลูกยังมีการเคลื่อนไหวอื่น ๆ ที่เป็นไปตามวัย และมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า พัฒนาการที่ผิดปกติ เมื่อไหร่ที่ควรปรึกษาแพทย์ หากลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่มีอาการดังต่อไปนี้ ควรปรึกษากุมารแพทย์เพื่อประเมินพัฒนาการอย่างละเอียด ลูกดูไม่ค่อยใช้แขนข้างใดข้างหนึ่ง หรือใช้แขนข้างเดียวตลอดเวลา ในขณะที่อีกข้างดูอ่อนแรงหรือแทบไม่ขยับเลย แขนของลูกอ่อนปวกเปียกผิดปกติ ไม่มีแรงยกขึ้น หรือไม่สามารถกำมือได้แน่น กล้ามเนื้อแขนตึงเกร็งผิดปกติทำให้ขยับแขนได้จำกัด หรือมีลักษณะบิดเกร็ง ลูกไม่พยายามเอื้อมคว้าสิ่งของหรือดูไม่สนใจที่จะใช้มือสำรวจสิ่งรอบตัวเลย มีประวัติการคลอดที่ยากลำบาก หรือมีภาวะแทรกซ้อนตั้งแต่แรกเกิด ที่อาจส่งผลต่อระบบประสาท ข้อควรระวัง การสังเกตพัฒนาการของลูกอย่างใกล้ชิดเป็นสิ่งสำคัญ หากมีความกังวล ไม่ควรเก็บไว้คนเดียว การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ของลูกได้ดีขึ้น และได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม การเล่นเพื่อกระตุ้นพัฒนาการการใช้แขน การเล่นคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดสำหรับเด็กเล็ก คุณพ่อคุณแม่สามารถกระตุ้นพัฒนาการการใช้แขนของลูกได้ด้วยกิจกรรมง่ายๆ ดังนี้ Tummy time อย่างสม่ำเสมอ การนอนคว่ำเป็นพื้นฐานสำคัญในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อลำตัว กล้ามเนื้อคอ บ่า และแขน ลูกจะต้องใช้แขนในการยันตัวขึ้นและพยุงศีรษะ ซึ่งเป็นการสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแขน ใช้ของเล่นที่มีสีสันและเสียง วางของเล่นที่น่าสนใจไว้ใกล้ๆตัวลูก ในระยะที่ลูกสามารถเอื้อมถึงได้ง่าย เพื่อกระตุ้นให้ลูกพยายามเอื้อมมือไปจับ สัมผัส หรือปัดป่าย ของเล่นแขวน แขวนของเล่นโมบายหรือของเล่นที่มีเสียงกรุ้งกริ้ง เหนือเปลหรือเบาะที่ลูกนอน เพื่อกระตุ้นให้ลูกยกแขนขึ้นปัดป่ายและเอื้อมคว้า เล่นเกมจับมือ คุณพ่อคุณแม่จับมือลูกเบาๆ แล้วช่วยลูกเอื้อมไปจับของเล่น หรือช่วยลูกยกแขนขึ้นลงช้าๆในท่าทางต่างๆ เล่นเกมส่งของเล่น เมื่อลูกโตขึ้นสามารถนั่งได้แล้ว ลองส่งของเล่นให้ลูก และสอนให้ลูกส่งของเล่นกลับคืน เพื่อฝึกการทำงานประสานกันของมือและแขน เล่นเกมจ๊ะเอ๋ ใช้ผ้าปิดหน้าแล้วเปิดออกพร้อมพูดว่าจ๊ะเอ๋ หรือใช้มือปิดตาแล้วเปิดออก จะช่วยให้ลูกใช้มือและแขนในการมีส่วนร่วมกับการเล่น จัดพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคลาน เมื่อลูกเริ่มคลาน การใช้แขนในการพยุงตัวและเคลื่อนไหว จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแขนได้เป็นอย่างดี การนวดบำบัดเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อแขน การนวดทารกเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยกระตุ้นพัฒนาการ และสร้างความผูกพันระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับลูก การนวดเบาๆบริเวณแขนและมือจะช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวและแข็งแรงขึ้นได้ คุณพ่อคุณแม่สามารถนวดลูกได้เองที่บ้าน ครูแหม่ม โชติรักษ์ นักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็ก หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเพื่อให้แน่ใจว่านวดได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย หลักการนวดทั่วไป เตรียมความพร้อม เลือกช่วงเวลาที่ลูกอารมณ์ดีและไม่ได้ง่วงมากเกินไป อุณหภูมิห้องพอเหมาะ มือคุณพ่อคุณแม่สะอาดและอุ่น ใช้น้ำมันหรือโลชั่นสำหรับเด็กที่ปลอดภัย และไม่มีส่วนผสมที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง สัมผัสอย่างอ่อนโยน นวดด้วยแรงที่เหมาะสม ไม่เบาหรือหนักจนเกินไป สังเกตปฏิกิริยาของลูก หากลูกไม่สบายตัวให้หยุดทันที ท่าทางนวดเบื้องต้นที่สามารถทำได้เพื่อส่งเสริมความแข็งแรงของแขน การนวดแขน จับแขนลูกทั้งสองข้างเบาๆ จากหัวไหล่ ลูบไล้ลงมาตามแนวแขนไปจนถึงปลายมือ ทำซ้ำ 3-5 ครั้ง ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ของคุณพ่อคุณแม่ คลึงเบาๆ บริเวณกล้ามเนื้อต้นแขนและปลายแขนของลูก นวดมือและนิ้วมือ นวดฝ่ามือของลูกเบาๆ ด้วยนิ้วหัวแม่มือ โดยนวดเป็นวงกลม นวดคลึงเบาๆ ทีละนิ้วของลูก การยืดเหยียดแบบเบาๆ ขณะลูกนอนหงาย จับแขนลูกทั้งสองข้างเหยียดตรงขึ้นเหนือศีรษะเบาๆ แล้วกางออกด้านข้างสลับกับหุบเข้าหาลำตัว ทำช้าๆ อย่างอ่อนโยน จับมือลูกให้แบออก แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือของคุณพ่อคุณแม่กดเบาๆที่ฝ่ามือลูก เพื่อกระตุ้นให้ลูกคลายกำมือ ทำท่ากอดอก จับแขนลูกทั้งสองข้างไขว้กันเหมือนท่ากอดอก แล้วคลายออก ทำช้าๆ อย่างอ่อนโยน บทสรุป การที่ลูกแขนดูไม่ค่อยมีแรงหรือขยับช้ากว่าเด็กคนอื่น อาจมีสาเหตุมาจากหลายปัจจัย ซึ่งอาจเป็นเพียงความแตกต่างของพัฒนาการส่วนบุคคล หรืออาจเป็นสัญญาณที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ สิ่งสำคัญคือการที่คุณพ่อคุณแม่สังเกตพัฒนาการของลูกอย่างใกล้ชิด และส่งเสริมอย่างเหมาะสม การทำ tummy time อย่างสม่ำเสมอ การเล่นที่กระตุ้นการใช้แขน และการนวดบำบัดเบาๆ ล้วนเป็นวิธีที่มีประโยชน์
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ Vdo call ให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา